สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIALครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว พี่น้อง โอ้ งานงิ้วครับ งานงิ้วบัวขาวกุฉินารายณ์ครับพี่น้องครับ บรรยากาศงานงิ้วพี่น้องเอ้ย โอ้ คนหลาย ไปแล้วครับ เอาแหละ ยูทูบเบอร์ปวดขาแล้ว เออ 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 สะบัดขาปัดปัด ปวดขาติล่ะ แต่ว่าสิย่างหลายก็ย่างหลายล่ะ เด้ ตำโหดโคตรยำพู้นแหล้ว สูตรน้ำปลาร้าแซ่บยืนหนึ่ง เสียปลาแดงวะเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละ ไอ้เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละ โอ้ นี่แหละครับ แซ่บป่ะจ้า แซ่บป่ะจ้า แซ่บครับ นี่ พี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยครับ ร้านตำโหดโคตรยำครับ การันตีโดยสาวสวยบอกว่าอร่อยมาก นี่แหละครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ เห็นเขาว่าเมื่อคืนบ่อย คนตั้งแต่อยู่นี่นี่นะครับ ยืน พากันยืนเบิ่งจากอยู่นี่นะครับ ไปหาเวทีครับ บางคนเข้าบ่ได้ก็ฟังเสียงเอาก็ได้ว่าซั่น โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ สุดยอด สุดยอด ไอ้ติดฟิล์มให้แน่ครับ จักบาทนี่ครับ ซัมซุง A23
80 บาทครับ เต็มจอ
เดี๋ยวผมมาเอาเด้อ เจ้าสิลักเครื่องข่อยไปเลยก็ได้ ข่อยถ่ายคลิปเจ้าไว้แล้ว โอ้ นี่ โอ้ย ของแซ่บเลยแหละครับผมเอ้ย
10
บาท 10 บาทจ้า จักบาทก็
10 บาท 10 บาท
โอ้ย แพงโพดขนาด 5 บาทยังว่าแค่เนี้ย
โอ้ย ไม่ได้ให้
ไปอีก โอ้ย
ต่อรถนำพวงมา
เขาว่าคนหลายยืนฮอดพี้ได้ เมื่อคืนนี่ มื้อนี้มารอลุ้นครับว่าสาวน้อยคนสิยืนฮอดไส โอ้ย ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อนงาม แฟนคลับ FC สาวน้อยครับ กลับมาถึงหน้างานครับ ผู้ใดอยากได้ขาตั้งกล้องก็มาเด้อ 50 บาท ผู้ใดอยากได้ปลั๊กไฟครับ ปลั๊กละ 100 ครับ
เดินมาซื้อซอยนะครับ
ผู้ใดอยากติดฟิล์มครับ เริ่มต้นที่ 50 บาทครับ แต่เสี่ยบี้ก็ยังติดแพงกว่าหมู่ 80 บาทว่ะ
มันมีเต็มจอครับผมเต็มจอ
ครับ
จากมาเต็มก็ 50 บาทครับ
ครับ
แล้วที่ต้องการเป็นการมอง
ครับ
มองฟิล์มด้านนี้นะครับ
ครับ
มอง
ห้องหลังบ่
คือกันคนมองกัน เขาเอิ้นกันเสือกัน
อ๋อ เบาเบา
ก็จะมืดจักหน่อยครับพี่
ครับ
นิดนึง
นี่แหละครับบรรยากาศครับ ร้านค้าร้านขายเข้าหน้างานแล้วครับ ของกินหลายครับ นี่ข้าวจี่ครับ พี่น้องครับ โอ้ แซ่บด้วย วิวที่ครับ นั่นไปฟังผุ่นนี่มีแต่โรงแรมมาได้ครับนี่ครับ ฟังผุ่นคือโรงแรมเบิร์ดครับ เต็มหมดแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้น้องโซเฟียมาไหม
มาค่ะกำลังเดินทางมาแต่ว่าครูมาประมูลได้สวนสนุกก่อนต้องไปทำงานก่อนแล้วค่อยเจอกัน
โอเค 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 ครับ
บอแมนค่ะแม่หนูได้สวนสนุกอยู่นี่สุปีหนูมิจะไหวเขาเด้
เอ้า มาหยอดหลัง
มื้อนั้นกันนี้จากกันมื้อนี้เฮาบ่ยอมเนาะมื้อนี้
บอแมน มันเวียกหลายเด้ให้เขาได้บางใดสถานที่ เขาได้เขาลงบางใดก็แล้วเขาได้บางใดนั่งแล้ว
โอ้ วัยรุ่นเขาลุ่มอย่างกันวะ วัยรุ่นเขาลุ่มอย่างกินอย่างกันนะ เกิดเหตุครับเกิดเหตุครับ เกิดเหตุครับวัยรุ่นลุมหนึ่งครับ วัยรุ่นมีลุมครับลุมหนึ่งด้วย เกิดเหตุแล้วครับ เกิดเหตุครับ วัยรุ่นลุมหนึ่งครับพี่น้องครับเกิดเหตุแล้ว หมอลำยังไม่ได้เล่นเลยวัยรุ่นลุ่มแล้วครับพี่น้องครับ ฮะ แม่นบ่ ไปยังไปลุ่มเขา โอ้เป็นวัยรุ่นก็ไปลุ่มเขาเว้ยเดี๋ยวเขาเนี่ยตีล่ะ เดี๋ยวเขาเนี่ย เกิดเหตุแล้วครับ เกิดเหตุแล้วจริงๆครับนี่วัยรุ่นลุมหนึ่งครับ พ่อใหญ่
ครับผม
เจ้าสึกวัยรุ่นลุ่มเจ้าเป็นยังไง โอ้คือจังบ่หน้าตาบวมก็เลือดบ่ออกนะ เจ้าก็ยังบ่บอกใส่เดียวบ่บักหลาก็ยังบ่ว่า
แสดงว่าอร่อยด้วยนี่ไม้เท่าไหร่นี่
แซ่บบ่แซ่บวัยรุ่นลุ่มหรอวะ
ใช่
ยังครับ เพิ่งลงเครื่องครับ
เราสั่งไว้ได้ไหมนี่ เดี๋ยวค่อยเดินออก
วัยรุ่น แซ่บบ่
แซ่บครับ
บ่แซ่บบ่ลุ่มหรอกเนาะ
ครับ
มื้อแลงมาเบิ่งหมอลำบ่มื้อแลงอ่ะ
เบิ่งครับ
เออ ดื้อบ่ล่ะทั้งพี่ ฮะ มีนักเลงมาทั้งพี่ บ่เหลือติ เออเดี๋ยว ตีกันดูๆเด้อหมอลำสิได้พาวเลิก เด้อ
บ่เฮ็ดครับบ่เฮ็ดครับ
เออถ้าบ่เฮ็ดก็ดีตัว ย่านเฮ็ดตัวถ้าเฮ็ดก็ตีกันดุๆฟ้าวเลิกฟ้าวเก็บวิธีฟ้าเมื่อย ฟ้าวกลับมันหนาว โอเคเนาะวัยรุ่นเนาะ
ครับพี่ครับ
โอเคสวัสดี อ๋อวัยรุ่นนิสัยดีตัวนี้สวัสดีเฮาวะ โอ้ หยอกหยอกครับพี่น้องหยอกหยอกอย่าคิดหลายครับพี่น้องครับ หยอกวัยรุ่นซื้อดอก เออ ร้านค้าร้านขายครับพี่น้องครับ หน้างานเลยนะครับเนี่ย เจ้าบ่หนีผมก็บ่หนีกันแล้ววะว่าจ้ะ เจ้าบ่หนีข่อยก็บ่หนี หมอลำก็บ่เลิก เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับสิอัปเดตรถตู้ลำโพงของอาจารย์พระบิดาสายตวบสายันเศร้านะครับมาซอย งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ้านะครับ หลังจากที่เกิดเหตุนะครับรถตู้ลำโพงคว่ำนะครับเลยทำให้ตู้ลำโพงมาบ่ทันนะครับ ก็มีตู้ลำโพงของ พระบิดาสายตวบอุบลสายันเศร้านะครับมาซอยนะครับตู้ลำโพงระบบของอาจารย์สายันมาช่วยงานนะครับมาติดตามกันแล้วครับเพราะว่ารถตู้ลำโพงเขาคว่ำก็เลยมาบ่ทันนะครับ แฟนคลับ FC มาถ่า รถตู้ลำโพงมาทันมา ถ่าก่อนเด้อ นี่นะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่อง เสี่ยบี้ Official ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ